ไงบ้างคะเห็นมีเตรียมโชว์พิเศษมาด้วย
ก็
ครับ
ครับผม <laughs> เป็นเป็นโชว์โชว์ครับก็
เป็นโชว์สุดพิเศษจริงๆครับ เป็นโชว์นี่ไงได้เปิดตัวเพลงใหม่ใน
อ่า
อ
ไอ้แบบต่อสายตา
ได้ได้ได้ร้องเพล
า
ครั้งแรก
งใหม่ครับ แล้วก็ได้ร้องเพลงแรกที่ร้องด้วยครับ
ใช่ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะกับการฝึกซ้อมเรามีเวลาฝึกซ้อมเหรอ
ใช่
ก็ เอาตรงๆก็เข้ามาก็คือซ้อมมา
ทุกที่คือสนามซ้อม
<laughs> ครับ
อ
ครับก็ก็มีเว
ใช่
า
ลาซ้อมประมาณ ยี่สิบนาทีครับ
อะฮะ
ครับ
อ่ะวันนี้มาร้องวอลแวร์อีกครั้งหนึ่ง แล้วมีคนช่วยร้องด้วยเป็นยังไงบ้าง
ดีอะครับ ดี เพราะว่าร้องคนเดียวแล้ว เหงา <laughs> เหงาครับเหงา
เป็นไงคะ
ใช่
ใช่ฮะ
ร้องถูกใจไหมคะ
เออ
ฮะ
ถูกใจไหม
ร้องถูกใจไหม
ถูกใจถูกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเนี่ย ผมให้เขาร้องคนเดียวเลย
อา
<laughs> แล้วก็
อ๋อได้เพลงใหม่แล้วไง <laughs> มันก็ค่อยๆเออ
แล้วเดี๋ยวผมก็ อย่างงี้
คนเดียวไหวไหมยินคนเดียวไหวไหมคะวอลแวร์
เอ้ยไปร้องด้วยกัน อะไรนะครับ โอ้โหไม่น่าไหวแล้วมันมีท่อน high note สุดๆไปเลยไม่น่าไหว
อันนี้เมื่อกี้ได้ฟังเพลงใหม่ของพี่เป็นไงบ้างเอ๊ยของออมเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะผมว่าดีเนื้อฟังเรื่อยๆก็ติดหูเหมือนกันนะ ใช่
มีแอบช่วยโพรโมตไหม
อะไรนะครับ
มีแอบช่วยโพรโมตไหมคะ
ผมหมดเลยเราไม่ต้องแอบหรอก
อา อือฮึเป็นไงกระแสตอบรับเพลงใหม่
โหก็ดีดีครับ รู้สึกดีใจที่ทุกคนฟังเพลง แล้วก็มีการวิเคราะห์กันใน Twitter ครับว่าทั้ง เอ็ม วี ทั้งเนื้อร้องทั้งเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจที่คนฟังเพลงเรา แบบจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบ ฟังไปเพลิดเพลิน แต่ว่ามันมันฟังกันจริงกันจังเลยฮะโอเคครับรู้สึกดีใจฮะ
เราได้มีส่วนร่วมไหมคะกับเพลงนี้
มันมี
คือต้องบอกว่า ต้องบอกว่าเพลงนี้แต่งมาเมื่อสองปีที่แล้วครับ ที่เราคุยกันใช่มันมันมันเริ่มตั้งแต่เมื่อนานมาแล้วครับ แล้วก็ตอนนั้นเรา เหมือนดีลกันอะไรมันยังไม่สมบูรณ์ยังไม่เสร็จนะครับ แต่เราเพลงนี้ก็เลยปล่อยหายไปเลยตอนนั้นคุยกันเรื่องเอ้ยอยากร้องเพลงช้าที่มันเป็นเพลงเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็แต่งไว้เสร็จแล้วเราไม่ได้มีโอกาสมาร้องแล้วพอ พอมาตรงเนี้ยผ่านไปสองปีอะ เรื่องราวต่างๆก็ก็ผ่านไปแล้วก็เขาก็กลับใหม่ก็คือพี่พลอยวงเอ้ยค่ายนีออนนะครับเขาเลยบอกว่าเออมีเพลงที่แต่งไว้ให้นะ อยากอยากจะร้องอยู่ไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยถามว่าเฮ้ยเพลงนี้มันผ่านมาสองปีแล้วนะทำไม ความหมายมันก็ดีทำไมพี่ไม่ให้คนในค่ายร้องไปเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า เออเพลงนี้แต่งให้วอโดยเฉพาะเลยก็อยากให้ร้องเราก็เลยแบบเหมือนเป็นตัวแทน ต่างๆที่ร้องเพลงที่เขาตั้งใจแต่งเพื่อเราโดยเฉพาะเลยแล้วก็ ทั้ง เอ็ม วี ทั้งอะไรผมรู้สึกว่าผมเป็น เป็นศูนย์รวมแล้วกัน
อา
คนที่ทำงานอาร์ตงานวิดีโองานเพลงงานศิลปะอะไรต่างๆรวมแล้วให้ผมเป็นคนกระจายแล้วกันนะครับ ใช่
มันมีท่อนไหนที่ยากสำหรับเพลงน บ้างค่ะ
ท่อนไหนที่ยาก โอ้โฮ เพลง เพลงนี้เป็นเพลงที่ยากมากที่สุดที่ผมเคยร้องแล้วอะ มัน เพราะว่ามันมีท่อนที่เสียงมันสูงแล้วก็ต่ำ เป็น เป็นแบบมันไม่ได้ไล่โน้ตอะครับ มัน มันฟืบ แล้วก็สูงขึ้นไปเลย ก็ ก็ยาก ยากมาก ท่อนที่สูง ๆ ครับ
เอ็ม วี เราก็แบบ อื้อฮือ แฟน ๆ ก็แอบตีนะ แอบเตรียมไม้ตีเหมือนกันกับเสื้อพงเสื้อผ้า เออ มันดูแบบ เออ <laughs> เป็นไงอะคะ
ครับ
พี่หยิ่นแบบตีบ้างไหม เหมือนเขาแต่งตัวไม่เรียบร้อยอะ ออกใน เออ เอ็มวี
เฮ้ยมันเป็นผมว่ามองเป็นงาน art มันก็ดีแหละมันมีจริงๆผมว่ามันมี
อา
Easter egg หลายๆอันมากๆเลยแบบตอนที่ผมได้ดูครั้งแรกผมก็เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะแล้วก็แบบยังไม่
อืม อา
get ไงแต่พอเขาได้อธิบายแล้วก็โหมันมันว้าวแบบว้าวเฮ้ยมันซ่อนเข้าไปจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าดีนะแล้วแต่ละอันมันมีความหมายหมดอ่ะก็แล้วเขาตีความกันออกหมดยังยังได้ปะ
คือจริง ๆ แล้วอะมัน คือเราตั้งใจทำไปในแบบที่เราตั้งใจน่ะแหละ แต่ว่าคือลองคุยกัน กันกับทีมงานดู เขาบอกว่าเราเป็นคนทำงานศิลปะ เมื่อเราทำไปแล้วก็ถือว่าเราตายไปแล้ว
อืม
ก็คือให้คนดูเป็นคนตีความจากประสบการณ์อะไรในตัวเขาเอง ไม่ว่าจะตีความไปในทางไหนอะ ผมรู้สึกว่ามันก็ถูกในมุมมองของเขาเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรผิดถูกครับ
แสดงว่ามันเป็นทริกหรือเปล่าในการทำ เอ็ม วี ที่แบบหลาย ๆ คนต้องกลับมาดูหลาย ๆ รอบ หลาย ๆ รอบเพื่อตีโจทย์ใน
อืม
เอ็ม วี นี้
ใช่ ผมว่าผมว่า
เป็นเป็น trick เหรอคุณยอมรับมันเป็น
ไม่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 
trick เหรอ
หมาย หมายถึงว่า
เออ ๆๆเออ
พลิกไหมไม่รู้แต่ว่า ผมชอบ เอ็ม วี นี้มากๆ
ค่ะ
ครับ แล้วผมดูบ่อย เพราะว่าผมชอบที่จะ พอ พอดูไปเรื่อยๆ เราก็จะคิดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เหมือนกันนะครับ
อ่ะ
เหมือนทำงานกับ Neon จนแบบว่าเขารู้ใจเราหรือเปล่าว่าเราชอบแบบไหน
ก็ ก็อาจจะใช่นะ เออ ใช่ ๆ เหมือนเป็นเพลงที่ผมแบบถูกใจเลยอะครับ
หลังจากนี้จะมีเพลงแบบคู่ออกมาร้องด้วยกันบ้างไหมอะ?
เอ่อก็อืม
อาจจะมีก็ได้ครับอาจจะมีก็ได้
อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีหรืออาจจะไม่มี
แสดงว่าต้องแอบให้หลุด spoil แล้วมั้ง
อะไรนะ
หลุด spoil มาหน่อยไหมยีมีอะไรหรือเปล่า
หลุดสปอยล์ใช่ไหมเพลงก่อนก็คืออ้อนไม่เก่ง
อา
แต่เพลงต่อไปก็คืออ้อนเก่งสุด
อ้อนเก่ง เ
ใช่
ๆ เออ
ออ
อ๋อเวอร์ชันสอง
เวอร์ชันสอง
เออ
อ้อนเก่งสุด
อาจจะอ้อนเก่งสุด
อา
ๆอ่า
ๆครับอะไรครับเนี่ย
อา กับงานซีรีส์บ้างเป็นไงบ้างคะเห็นเพิ่งครบรอบ
ฮะ
สาม ปีเนาะ
สามปีแล้วใช่ไหมครับ
เป็นไงบ้าง อบอุ่นขึ้นเรื่อย ๆ ไหมคะ?
โอ้ก็เรียกได้ว่าก็เติบโตขึ้นนะเนาะแบบแฟนแม้กระทั่งตัวแฟนๆเองก็แบบก็ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็อบอุ่นอบอุ่นคืออะไรอะ
ครับ อบอุ่นฮะ
อบ
ครับ
อบอุ่นครับก็อบอุ่นใช่แล้วก็โอ้โหมิตรภาพเพื่อนถ้าแบบในกองถ่ายก็เป็นทีมเดิมซะส่วนมากอะไรเงี้ยก็อบอุ่นกว่าเดิมมากๆเป็นเพื่อนกันจริงๆไปแล้วอะ
มัน อืมครับ
ใช่
Trend ทวิตเราก็ขึ้นกันตลอดเกือบทุกวี่ทุกวันเลย เป็นไงบ้างคะ?
ก็
ก็
ล่าสุดเห็นมีวิดีโอคอล อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม?
ถือเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจที่เขายังรักเราอยู่ไง
อ่า ถือเป็นหนึ่ง เขาเรียกว่ากำลังใจรายวันนะ
อืม
แสดงว่าเรายังไม่ใช่อะไรนะศิลปินนะนักศิลปะแหละยังไม่ตาย <laughs> ยังอยู่
ยังอยู่ยังไม่
ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ตาย
ยังยังไม่ตายจากไป
ครับ
เป็น
ครับผม
เห็นนอกจากนี้แต่ละคนก็มีช่องยูทูบเป็นของตัวเองด้วยอะ
ครับ
ให้ขายก่อนค่ะ ช่องยูทูบของแต่ละคนเลย
โอ้โหก็ ขายคือเข้าได้ใช่ไหมเข้าเลยครับ
ได้
เข้าเข้าเลยฮะเข้าเชิญ
ลูกค้าต้องเข้า
อ๋อไม่ใช่ขายก็ขายคอนเทนต์
อา
ก็เป็นเรื่อยๆเปื่อยๆแต่แต่ว่ามันมันสนุกนะผมว่าดูเบาสมองกันย่อยง่ายฮะ
อา
ครับ
แต่ก็อยากให้ดูไปยิ้มไปแล้วกันแต่เข้าได้ครับตัวหลายกล้อง
<laughs> ก็เห็นมี มี มีคอนเทนต์แบบแกล้ง คุณแม่อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
อะไรนะครับ
เห็นมี
คุณยาย
คุณยาย เออ
ก็มีโหผมแกล้งตลอดนะไม่ไม่ถ่ายก็แกล้ง <laughs> ก็ก็เลยน่าจะได้ตั้งกล้องไว้ก็น่าจะได้เห็นบ้างใช่
อะ อย่างของพี่วอร์เอง
ผมก็ รายการ YouTube เหมือนกันก็เข้าได้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ครับผมก็เป็นรายการที่ เหมือนจะพาไปตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะพาไปเก็บเลเวลไปทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน แต่สุดท้ายมัน มันมันก็เหมือนรายการแบบเพลินๆไปฮะดูสนุกเอ้ยแต่ก็ได้ได้ความรู้ได้อะไร
มันก็ มันก็เก็บเลเวลเหมือนกัน
แต่ว่าก็ได้ได้โจ๊กด้วยฮะได้โจ๊กด้วยเหมือนกัน ครับผม
หรือจะรายการคู่ก็มีนะครับ
เออ
รายการคู่ก็มี
ได้ได้หมดนะ
ได้ได้หมดฮะ
และในส่วนของหนังล่ะคะตัวตัวหนังที่เราถ่ายตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว
ตอนนี้น่าจะอยู่ใน ช่วงจะเริ่ม ฉายแล้วมั้งครับน่าจะเร็วๆนี้ฮะ ครับ
คือเราสองคนก็พูดไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ไงเพราะเราไม่รู้เพราะเพราะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้แต่ว่ามันมันน่าจะต้องแล้วแหละ
เพราะเราถ่ายเสร็จแล้วไงมันอยู่ที่เขาแล้วตอนเนี้ย
มันใช่ครับ ครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตถ้าเกิดเรารู้ก็เดี๋ยวค่อยแจ้งเป็นข้อมูล
น่าจะเร็วๆนี้ฮะ ครับ
เหมือนเราได้แบบว่าแต่งตัวแปลกๆกับในหนังเรื่องนี้ใช่ไหม
แล้วกันนะ
อ่าก็
ยังไงบ้าง
ก็จะเป็น
ใช่ไหมล่ะผมก็ไม่รู้ว่าตามตาม
มันก็
spoil หรืออะไรมันหลุดไปขนาดไหน
อ่าถ้าเกิดตาม
อ่ะเขามี line up ออกมาแล้วไงคะใช
ตามนั้นก็จะเห็นเป็นชุดไทยชุดอะไรอย่างงี้ชุดประจำยุค
่
ประจำพื้นถิ่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ นั่นแหละก็จะเป็นเรื่องของ กู spoil บอกว่าเนี่ย
เรื่องเรื่องของย่อยง่ายครับใช่เรื่องทั้งหมดมันย่อยง่ายอยู่แล้ว
มันโอเคโอเค
ดูเพลินๆครับใช่
อย่างเมื่อกี้ล่าสุดเลยค่ะ เมื่อเสี้ยววินาทีที่ผ่านมา มีการแบบ เออ ร่วมงานกับพี่แดนด้วย
อ่าเพิ่งปล่อยไปแล้วเหรอครับใช่ไหม
เอ๊ะ
ปล่อยแล้วค่ะ
เอาไปแล้วเหรอ
ปล่อยแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ
spoil มากอะ
ปล่อย teaser ปล่อย teaser
อันเปิดเปิดดูเลยแล้วกัน
งั้นงั้นผมขอดูไปด้วยเลยได้ไหม
เอาเปิดดูเลยแล้วกัน อะเปิดดู
ผมยังไม่ได้ดูเลยฮะ
ยังยัง
ปล่อย teaser ปล่อย teaser
Real time Real time สุด
เออ real time สุด
ถ้าถ้าสับเร็วกว่านี้คือไม่ได้ไปในเนื้อ อ่ะ เราจะปล่อยให้น้องดูจนจบกันก่อนนะคะ
อ่าโอเค
อา
แบบสัมภาษณ์อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม ได้เลยมิติใหม่อะ
ก็
แบบใหม่
ไปตามยุคสมัยยังไงนะครับ
ครับ
มีคำถามแบบ real time เนี่ย
เป็นยังไงบ้างได้ร่วมร่วมงานกับพี่แดน เออ เพลงนี้เป็นไงบ้าง?
อุ้ยก็สนุกเพราะว่าพี่แดนเป็นกันเองมากครับ
ใช่
ใช่แล้วก็ นั่นแหละแล้วก็ถ่ายมีถ่ายเล่นๆกันด้วย ครับผมเป็น vlog เบื้องหลัง
แต่ก็มีเกรงกิเลสกันนิดๆแต่ก็นั่นแหละพอพี่แดนเขาก็จะคุยได้ง่ายหน่อย
ก็ตอนแรกตอนแรกก็เก่งอยู่ครับ แต่หลังๆครับผม
เขาน่ารักใช่น่ารักมาก
React หลังดู teaser เป็นไงบ้าง ขอ react หน่อย
งงอยู่ครับยังงงอยู่ <laughs> ยังงงอยู่แต่ดีนะเพลง
ดีผมว่ามูด
ไปโฟกัสเพลงเขาผมว่าเพลงเขาเพราะ
ใช่ครับ
เลย เลยแหละ
อ่ะคราวนี้มาถามเรื่องธุรกิจบ้างแต่ละคนก็มีธุรกิจอ่ะธุรกิจเราเป็นไงบ้างเอ่ย
อ่าก็ก็ดีครับดีเกินคาดเลยแหละ ใช่นั่นแหละ
ธุรกิจอะไรคะไม่ไม่ไม่ขายหน่อยเหรอคะ
อ๋อ <laughs> ก็มันก็เป็นแบรนด์ขายเสื้อผ้าแต่ผมไม่อยากโฟกัสแค่เสื้อผ้าไงเผื่อเผื่อความอินดี้ผมอยากจะทำอย่างอื่นด้วยผมคือไม่งั้นมันเป็นการ
เออ
scope ไปผมก็เอาเป็นว่าอยากขายอะไรก็ขายใช่ประมาณนั้น
พี่วอมีไหม
ผมก็มีมีเหมือนกันครับ แต่ว่าผมเปิดขายอันแรกคือ เอ็น เอฟ ที ครับอ่าใน นั่นแหละโลก ออนไลน์ไปแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีของ
ใช่
มาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ทยอยทำอยู่แต่ว่าเราจะเปิดแบบ ให้มันไปเรื่อยๆครับไม่ไม่ได้หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็รอก่อนนะครับ
โอเคอ่ะสุดท้ายค่ะฝากผลงานฝากอะไรที่แฟนๆได้ติดตาม
โอ้ก็นั่นแหละฮะ ถ้าสำคัญสุดในปีนี้ผมว่ามันก็พอๆกันแต่ถ้าเกิดยิ่งใหญ่ที่เราภาคภูมิก็คือนั่นนะฮะ
อ่า ฝากซีรีส์พวกเราด้วยนะฮะกลรักรุ่นพี่ครับผม
ใช่ ก็ฝากกลรักไว้ด้วยครับตั้งใจมากฝากทุกคนรอติดตามนะครับผมแล้วก็มี
ฝากด้วย ครับผม
YouTube
อ่าช่องของพวกเราครับ
มี YouTube ที่เพิ่งขายกันไปสรุปมีคนเข้าไหมครับตอนนี้ยังนะ
เข้าไปแล้ว
อ๋อเข้าแล้วเหรอ
เออ
เข้าแล้วเดี๋ยวติดต่อไปแล้วเนี่ย
เออ
เมื่อกี้มีคนโทรเข้าไปแล้ว
อ๋อเห็นไหมโอเคผู้จัดการคุยโทรศัพท์อยู่แสดงว่าประสบแล้ว
ไม่ไม่ใช่ไลฟ์ด้วย
อ๋อไม่ใช่
เขายังไม่ได้ on air อะไรเลยเข้าแล้วได้ไงวะเออ
เอาเหรอ โอเค
โอเคคร
นั่นแหละฮะก็ขอับคุณ
บ
ครับผม
ครับ